อันนี้มาลุยสวนส้มโอที่เกษตรสมบูรณ์บ้านแก้งตาดไซนี่นะครับ เรามาดูแลการจัดการส้มโอการ ให้อาหารส้มโอ ครับทำให้รสชาติดีเราได้มาแบบนี้
โอ้
ขาวน้ำผึ้งขาวน้ำผึ้งเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไง ปอกพิสูจน์
กำลัง จะลองชิม
ลองชิมส้มโอที่โคนต้นส้มโอ ส้มโอเกษตรมันมีชื่อเสียงใช่ไหม
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้นี่สอยจากต้นแล้วก็กินเลย
สดสด
ฟาร์ม
สดสดโอมาอีกแล้ว
ฟาร์มอ่ะมืออาชีพ
ไม่คิดเลยอันนี้
นั่นหน่อย
พันอย่างก็ได้เนี่ย เออขาเลยมาชิมมาสิ ไม่ต้องลืมต้นเลยสดๆจากต้นครับพี่น้อง นี่เนื้อมัน
นี่เป็นส้มโอ ขาวใหญ่เฮ้ย ขาวน้ำผึ้ง เนาะ
ครับ
เอาชิมดิ นักชิม เป็นไง พูดไม่ได้เลยเหรอ
กรอบ หวาน
เจ้าของสวนเป็นไงเจ้าของสวนเป็นไง ไม่เบื่อเหรอกินส้มโอตัวเองอีกละ
กินได้ทั้งวัน
กินบ่เบื่อกินมื้อละลูก
วันละลูก ใครเคยกินเนี่ยต้อง
บางคน
ต้องหาโอกาสมา รอบสองรอบสามตลอด เฮ้ยขนาดไม่ต้อง รอให้ลืมต้นเนาะ ผ่านแล้วคุณวัฒน์
มันกินเสียงดังน่าอร่อยเทละ
แค่นี้มันหวานแล้วมัน
เป็น
มันไม่ขมไม่นั่นเลยนะเนี่ย
ขม
เออ
ส้มโอที่สมบูรณ์ จะไม่มีเม็ดเจริญพันธุ์
นิดเดียว
นะครับ มีแต่เม็ดไข่ป่าอย่างเงี้ยเรียกว่าสมบูรณ์ เพราะนั้นรสชาติดูอย่างนี้เราก็รู้ว่ารสชาติดี
แกฉีดแอมเวย์นะแอมเวย์
ฉีดอะไรนะ
ฉีดแอมเวย์เนี่ย
ฉีดแอมเวย์เนี่ย มีด้วยเหรอแอมเวย์มีฉีดด้วยเหรอ
ทางอุดมเลย
เหรอ ส้มโอบ้าน แก้งตาดไซ เกษตรสมบูรณ์